รู้แล้วใครสาวอุ้มลูกถ่ายคลิปลิปซิงคู่จ๊ะโอ๋งามพริ้งโผล่แสดงตัว ล่าสุดรู้แล้วสาวอุ้มลูกรับบทเมียหลวงในคลิปจ๊ะโอ๋งามพริ้งลิปซิงเพลงรักควรมีสองคนเป็นใคร เจ้าตัวแสดงตัวเองพร้อมออกมาชี้แจงเจตนายืนยันไม่ได้จะล้อเลียนลูกใคร ตนก็มีลูกแต่งตัวผูกโบใหญ่ให้ลูกเป็นประจำเหมือนกัน และเธอคนนี้ก็คือพี่สาวของจ๊ะโอ๋งามพริ้งนั่นเอง จากคลิปเดือดที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์กับคลิปจ๊ะโอ๋งามพริ้งลิปซิงเพลงรักควรมีสองคน ให้ผู้หญิงอีกคนสวมบทเมียหลวงยืนอุ้มลูกและจ๊ะโอ๋ก็ทำหน้าใส่ inner ใส่แม่ลูก ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่จูนภรรยาหนุ่มกะลาเปิดใจในรายการโหนกระแสว่าเห็นแล้วโกรธมาก เห็นแล้วคิดดีไม่ได้เพราะเหมือนจงใจแซะถึงลูกตนเพราะช่วงนั้นแม่จูนจะแต่งตัวให้ลูกแบบนี้ และคลิปนี้ถูกโพสต์ออกมาหลังแม่จูนลงรูปลูกได้ไม่นานเท่านั้น ล่าสุดสาวในคลิปที่รับบทเมียหลวงยืนอุ้มลูกได้แสดงตัวพร้อมชี้แจงซึ่งเธอคนนี้ก็คือนิตตี้ พี่สาวของจ๊ะโอ๋งามพริ้งเจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงบอกว่าที่ตนเองและน้องสาวอัดคลิป cover เพลงรักควรมีสองคนโดยตนเองเล่นเป็นเมียหลวงอุ้มลูกสาว และน้องสาวเล่นบทเป็นเมียน้อยอยากจะพูดเรื่องประเด็นของตัวเองที่มันออกไปเยอะมาก ที่บอกว่าตนเอาเด็กมาล้อเล่นอันนี้เสียใจมากตนไม่รู้ว่าความคิดเขาเป็นอย่างไร ไม่รู้เรื่องราวว่าจริงมันเป็นผลกระทบอะไรยังไงแต่ทำไมเขาต้องคิดว่าตนเอาเด็กคนหนึ่ง มาเลียนแบบลูกเขาก็คือตอนนั้นเพลงนี้ดังมากทุกคนก็ทำคลิปออกมาตอนนั้นตนเองอุ้มลูกสาวอยู่ และกำลังท้องอีกคนอยู่ด้วยทุกคน cover เพลงนี้แต่พอมันเป็นตนคนขุดโยงกันไปหมดเลย นิตตี้พี่สาวจ๊ะโอ๋ยืนยันโดยการส่งรูปลูกสาวมาให้ดูว่าเขาก็ติดโบใหญ่ๆมาตั้งแต่เล็กๆแล้ว ไม่ได้อยากจะล้อเลียนหรือตามใครตนมีหลักฐานหมดเลยแต่งตัวให้ลูกตั้งแต่สองเดือนติดโบทุกรูป ไม่ว่าจะไปถ่ายที่ไหนก็แต่งตัวแบบนี้ตลอดและไม่ได้รู้จักลูกคุณจูนเขาเลย และน้องสาวตนเองก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการแต่งตัวลูกตน ตอนนี้สภาพจิตใจก็แย่บางทีเรื่องอื่นก็ต้องยอมรับมันผิดพลาดกันไปได้ แต่บางทีไม่ควรเอาประเด็นพวกนี้มาเล่นทำไมต้องคิดขนาดนั้นแค่นี้ก็แย่พอแล้ว แต่พอมาพูดว่าทำไมถึงต้องทำร้ายขนาดลูกคุณมันฟังดูยิ่งเป็นอย่างไร คลิปที่ถ่ายเป็นเรื่องปกติ